โอ้เขาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมออกัสนะครับปิดแล้วแกปิดเพลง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 ไอ้ตรงเออ ไอ้ตรงลำโพงอ่ะ ปิดยัง
ปิดแล้ว
โอเค อ่า วันนี้นะครับ เราอยู่กับ Blox Fruit กับออแกนนะครับ แล้วก็ ครับวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกัน
มาฝาก
เราจะมารีวิว มั้ง
ไม่รู้
เราจะมารีวิว
เราได้
สิ่งที่มีชื่อว่า Dark step ครับ
ยา
สิ่งที่มีชื่อว่า Dark step ครับผม
ดูตี
เราจะมีเราจะมารีวิวสิ่งที่มีชื่อว่า Dark step กัน ตอนนี้ฝั่งออแกนก็หลังจากที่ได้ไปฟาร์มมาอย่างเนิ่นนาน เขาก็เลเวล
ไปย้อนไปย้อนเวลาอดีตมา
หนึ่งละ เขาก็ไปหนึ่งเขาก็เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสี่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นเลเวลที่ไวเนาะ ใช่ไหม
ตรงไหน
เจ็บไหม
เจ็บมากมากเจ็บถึงหัวใจเจ็บเจ็บ เจ็บแผลไม่พอเจ็บใจ แต่เย็น
นี่นะครับเราจะมารีวิวสิ่งที่มีชื่อว่า Dark step หรือเรียกกันว่า black leg นะครับ black leg นะครับ
น้องยังไม่รู้เลยจะเอาอะไร
อันนี้คือ black leg นะครับ จะเป็นการทักษะการต่อสู้หรือ fighting style ของ ซันจินั่นแหละครับ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่เราไม่ได้ลงคลิป
ใช่เราไม่ได้ลงมาห้าร้อยปีแล้วด้วยนะ เชฟเอกเด็กมา
เราไม่มีเวลา
ใช่แล้วถึงแม้เราจะมานั่งปั่นเกมก็ตาม
นั่งปั่นเพลงไปเรื่อยๆจน
เกมระวังตายนะ แกเป็นน้องไก่
ปิด ปิดอันนี้ยัง
ปิดเลย
ปิดการ พี วี พี อ่ะ
แกต้องเปิดปะล่ะ แกจะเปิดปะล่ะ
โอเคกันเราตีน้อง
เรียนเปิดยัง
ปิดแล้ว
ปิดก็ตีไม่เข้าดิ
ก็มาตีเราสิเรามาตีน้องก่อน ก็อยู่ไหน
แกนั่นเลยอยู่ไหน
ก็อยู่ไหนมาตีน้องเลยยี่หมัดหนึ่ง โอ้ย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  มาตีน้องหน่อย
เกมไม่ได้เปิด พี วี พี จะตีเขาได้ยังไง ตอนตอนอู้หลีชีดแรงนั้นน่ะ โอเคครับมาเริ่มรีวิว Dark Step กันเลยนะครับ นี่จะเป็นช่วงแรกของคลิปเราจะ
น้องเผื่อไปกดตรงนี้
จะเปิด พี วี พี โอเคครับเราจะเริ่มช่วงแรกของคลิปนะครับ ช่วงแรกของคลิปเราจะมารีวิวสิ่งที่มีชื่อว่า Dark Step นะครับ Dark Step เป็นไฟก็บอกไปแล้วอ่ะเป็น fighting style ของขาดำซันจิ นั่นแหละครับมันก็คือ black leg อีกชื่อหนึ่งก็คือ black leg นั่นแหละครับ
แต่น้องยังไม่เข้าใจ
ซึ่งเราก็จะมารีวิวกันนั่นเองนะครับ
มันคือสเต็ปเนี่ย
Dark step เป็นทักษะการต่อสู้ โอเคครับ มาเริ่มจาก skill หนึ่งกันเลยดีกว่า เราจะเอาใช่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 เราจะมารีวิวครบสามอันเลย
ก่อนจะเข้าไปดู กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามด้วย
กดไลค์ ไม่ต้องแชร์แชร์ทำไมล่ะ
ไม่ต้องแชร์ก็ได้ก็ได้
กดไลค์กด
ก็
subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง
แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากพวกเราโอ้โห
ถึงแม้พวกเรายังไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนก็ตาม
<laughs> แล้วก็จะลง
ไปแกน มาเร็วมาเริ่มจากออแกนมาเริ่มจากรีวิวหมัดของออแกนนั่นแหละ ไปรีวิวหมัด รีวิวหมัด
พิมพ์มา
หมัดรีวิวหมัดก็ไอที่ออแกนใช้หมัด
กี่อันนะ สองอัน อันแรกก่อนนะ
อ่า skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปต่อยนั่นเองนะคะแต่ skill สองจะเป็นการทุบพื้นนะครับโอเค ก็ก็มีแค่นี้แหละ ต่อยธรรมดา กดหน้าจอ ต่อย ต่อยดิ ต่อยพี่ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ
แทบไม่เข้า
แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ
สกิล
อ่ามาจะ โอเคมาครับไปมาเริ่มจะมาตอนนี้นะครับ เราก็มา Dark Step นะคะ Fighting Style ที่แพงน้อยที่เออถูกที่สุดนะคะ ถูกที่สุดนะครับ โอเคอย่ามาตีพี่ เดี๋ยวพี่แอลลี่ก่อน เดี๋ยวแอลลี่กันก่อน แอลลี่
ทำไมก็เห็นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวแบบน้องเห็นเป็นพื้นเรียบสีเขียวอ่ะ
อ๋อไม่ก็แกนไปกดปุ่มตรงนี้ไง fast mode เนี่ย โอเคแกมาเราแกหลบไปไกลไปไกลก่อนเดี๋ยวก่อนที่พี่จะเตะแกตายอ่ะ
มันจะทำให้ทุกอย่างเรียบ
ใช่เว้ยทำให้เล่นง่ายขึ้นมันจะไม่แหลก โอเคครับมาเริ่มรีวิว Dark Step กันเลย การตีปกติก็จะเป็นแบบนี้ใช้เท้าเตะนะครับปึ๊บ อาจจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือของเพราะหนูจะมีปีกนะคะทุกคนปีก
ปึ๊บโอเค
อันนี้ไม่ได้ใส่มานะ ไม่ได้ใส่มานะมันให้มานะคะ
อัน
มันเป็นพลังการกระโดด
เป็นโอเคจะเป็นเผ่าสกายเปีย อันนี้จะเป็นคาท่าทางตอนเดินเออเตะ เตะซ้าย เตะปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ กระโดดเตะนั่นเองนะครับ
ถ้าใครมาคอมเมนต์เราจะทำ คิว แอนด์ เอ
คิว แอนด์ เอ
คิว แอนด์ เอ ต่อ
ถ้ามีคนคอมเมนต์นะ
ค่ะ
ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำเป็นเดือน
ไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย ตอนนั้นเราเจอเด็กมาคอมเมนต์ท้าเล่น อาร์ โอ วี นะคะทุกคน
มันก็คือเพื่อนพี่นั่นแหละ ไปแกน
ใช่
มาเราเรามาพี่ก็ไปตบปาก พี่ก็ไปตบปาก พี่ไปตบหน้ามันมาแล้วโอเค มารีวิว black leg กันต่อนะคะมา skill หนึ่งของ black leg หรือ Dark step ดีกว่าเรียกว่า Dark step skill หนึ่งชื่อไม่ชื่อว่า Kick Combo เป็นการพุ่งไปแล้วครับ พอพุ่งโดนศัตรูก็จะเตะรัวๆใช่ไหม
ใจเย็น
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองทดลองกับไอ้หนูทดลอง
ก็เข้าเอเรีย
ไอ้หนู ยังไม่ได้ area ไม่ต้อง area ไม่ต้อง area เพราะมันจะมันจะเราจะทดสอบไง นี่
เอ๊ะเดี๋ยว
นี่คือ skill kick combo นะครับ
เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill น้ำแข็งนะคะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอพี่ขอรีวิวก่อนยังรีวิวไม่เสร็จเลย
ไอ้ดูดิมันตี
อันนี้คือ kick combo นะครับ จะเป็นการพุ่งแล้วก็ไปเตะรัวๆนะครับ
ยา
ของผม stack ก็จะ
ยาจะมาฆ่ามันก่อน
stack ของผมก็จะประมาณนี้เนาะ damage ก็จะหกสิบแปดรัวๆนั่นเอง โอเคครับมารีวิว skill สองกัน skill สองจะมีชื่อว่า break dance นะครับ
อย่าตีน้อง
โอเคไปก่อนนี้ไปก่อน skill สองจะมีชื่อว่า break dance นะครับ เป็นการเอ่อ windmill เลยครับ ครับผม windmill โอเคครับมาเริ่มแล้วก็ skill สามนะครับ ไม่ไม่เดี๋ยวระบายเราอธิบายให้ละเอียดกันดีกว่า skill break dance ยังอธิบายไม่ละเอียดเราอธิบายให้ละเอียดดีกว่า เนาะ skill break dance นะครับจะ เป็นการ windmill ไปเตะ damage ห้าสิบเอ็ดรัวๆนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่าง Dark step มีราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับขายที่เกาะบาร์กี้เป็นที่สถานที่ลับนะครับที่หนึ่ง
ลิ้นไม่พันกันแล้วเหรอ
ไม่อะ มาเริ่ม skill สามกันนะครับ barrage skill สาม barrage จะเป็นการทำแบบนี้ครับ
ทุกคนกินข้าวกันยังคะ
เออเออเออเกมตายไปแล้ว
ทุกคนกินข้าวยังคะ
ไม่ต้องถามแม่ง
<laughs>
โอเคครับ เมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า barrage เป็นไงแล้วเกนก็โดนเตะตายคาที่นะครับ
ไม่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 
โอเค kick combo
น้องอยู่ไหนอะ
break dance
เบรกแดนก็ไม่ต้องเต้นเนี่ยดิ
มันมันคือการเต้นแบบพังทลายโลกเว้ย
เบรกแดน
มาเราไปเราไปหาออเกนกัน มา อันนี้ครับผมจะไปผลไฟเพราะว่าผมจะเปลี่ยนผล
ไปไหนไปไหน
ทุกๆผมจะเปลี่ยนผลนะผมมีเงิน
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำนะคะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูรู้มึงใช้ผลน้ำแข็งนะมึงใจเย็นก่อนมารีวิวก่อน มารีวิวก่อน มาครับ skill สาม barrage มาดูอีกทีนะครับ จะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ใช้เท้าเตะรัวนั่นเอง
ไม่ได้เยอะนะคะ
โอเคไหมครับมา skill สี่ devil ก็ คุณสับพอกดแล้วคุณก็จะกลายเป็นขาไฟนะครับ ตอนแรกคุณจะเป็นขาไฟข้างเดียว และถ้าคุณเปิดจาก skill นี้ครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับ คุณก็จะได้ขาไฟสองข้างมันนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม
แป๊บนึง
damage และเปลี่ยน effect skill นิดหน่อย
ที่เกิดจะลงห้อง
แล้วเราก็มันจะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เปลี่ยน effect skill นะคะ เห็นไหมว่า damage จะแรงขึ้นโคตรเยอะเลยเนาะ ที่ combo ก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปนิดนึง แล้วเปิด พี วี พี ดิ พี่จะลองเตะเปิดยัง
ก็เตะ
เปิดยังไม่ถามว่าเปิด พี วี พี ยัง ยังไม่ได้เปิด แกต้องกดฟันเฟืองก่อน แล้วก็กดปุ่มด้านบน โอเคมาเดี๋ยวรอ
เตะครั้งเดียวนะ
เออ โอเคครับมาดู damage กัน อู้ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าเลยนะครับ เทียบเท่ากับฟิตแมนคาราเต้ของผมเลย
จะลงแค่
แต่ว่าเราจะต้องใช้ เดบิวนะ อันนี้ skill นี้ถ้ากดกลางฟ้าก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย น็อตใช่ไหมแกน ใช่ไหม
จะอัดช่องตัวเอง แล้วก็จะลงใน
พี่ไม่ต้องติแกนะไม่ติ
นะมาเข้าช่องก่อนอย่าเพิ่งต่อย
อ้าวแกจะเปิดคลิปเหรอ โอเคแป๊บนึงนะขอคลิปโอเคมา
เอาไปลง
อัดคลิปได้ไม่เกิน อัดคลิปได้ไม่เกินห้านาที
ใจเย็นมึงอยาก
มาเอาเกณฑ์มาโอเคเราเรารีวิว Dark step เสร็จแล้วนะคะมารีวิวโหนไฟอ่ะรีวิวแบบ
หวาน
easy easy เลย skill หนึ่ง skill สอง skill สาม โอ้ชิบหายแล้ว
เพิ่มเสียง
เอ้ยมันจะเพิ่มเสียงเพิ่มส่งเพิ่มเสียงอะไรแล้วกูไปเตะคนมาเมื่อกี้โอ้ไปเตะคน
พูดให้มันพูดจาไพเราะหน่อยดิเดี๋ยวเขาเอาไปพูดตาม
เออตาย เฮ้ยขอเวลาหน่อยดิเฮ้ย กูตัดไปตอนเดี๋ยวตัด
ดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวกูตัดพี่ตัดก่อนเดี๋ยวกูตัดพี่ตัดไปตอนโอ้ยเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนสู้เสร็จแล้วกันโอ้ โอเคครับทุกคนเรากลับมาแล้วแต่สุดท้ายเราก็ตายเพราะว่าสุดท้ายเราก็ตายนะคะเพราะว่าไอรอนเมดมันกากเกิน ไอรอนเมดมันกากเกินนะครับ
บ้าง
ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นตอนนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วเพราะ TikTok โดนลบ
ใช่
TikTok มันบอกว่า
อย่าเห็นหน้าทำคลิปแอดเองนะจ๊ะ
โอเคอู้ย
นั่นตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วนะ
ตื่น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 โอ้กูไม่
เออเรามาหาป๊อปปี้
ช่างแม่งละครับท่านผู้ชมจบกันแค่นี้แหละรีวิว black leg เฉยๆสวัสดีครับวันคลิปนี้เจอกันใหม่นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า